เพื่อแวนเป็นเขาเพื่อเขาผสมมัน ที่มันหมด
ภาพเลย
ใจมาถึงจะ ใจมาถึงจะ
โอ้
ไปไปไป
เอากระจกลงได้ป่ะนี่
มันก็เดี๋ยว
ลงมันกันนะ โอ้ นี่ เอาเขามาตาบานได้ครับเนี่ยมาตาบานไหนนี่
บ้านนกกระยอม
มันจะมากระย่อม อ่ะเขาก็ของไม้นี่
ฮะ
ก่อนไง
ของไม้บ่
ของไม่
ก่อนไง
อ่ะก้อนจักบาทเฮ็ดนี่
สิบสาม
ค่าอัดก้อนสิบสามบาท เอาเฟียงบ่ได้ซื้อแม่นบ่
มา
อ๋อโอ้ พ่ออายุได้แล้วเนาะ ก้อนสิบสามบาท พ่อย่านมันจะขายก้อนละสามสิบบาทแล้ว <laughs> ยังเกิดเฟียงเอาโอเคครับ
ก่อนนั้นขายก่อนละยี่สิบ
เนาะพี่น้องนี่ละเฟียงกับฟางเนี่ยฟางเฟียงฟางอันเดียวกัน ครับ
ก่อนใหญ่อยู่นี่
เพิ่นว่าอัดก้อนละ สิบสามบาท นะครับบ่แพงดอกบ่ถึงสิบห้าบาท
กูก็รถไปไหวผมไปไหว
นะครับก้อนละสิบสามบาทค่าอัด
ไม่ไหวเอามาใส่
ปีกายเนี่ยอัดก้อนละเท่าไหร่ปีกายเหรอ
ไฟ
ไว้ฮะ
กายมันมีสิบสามสิบสิบสองสิบห้า
เออไม่มีหลายราคาเนาะแต่ว่าอันนี้เขาก็ใหญ่ได้ไหม
นี่ใหญ่อยู่นี่
เออใหญ่สิบสามบาทก็แสดงว่ารถอัดเฟี้ยงนี่หลายก็เลยลดราคาลงมาเอาลูกค้า เนาะ เอาพ่อเราไปนี่
ใส่ได้ใส่แบบนี้
เอาพ่อเราได้เนาะ
หรือว่า
พอแล้วพอแล้ว
พ่อเราได้เนาะ
หรือว่าใส่ดีด้วยนี่เนาะบ่เซ่บ่
ธรรมดาอยู่ เอาสองคนนี่เป็นความหน้าสองกันนะออกสองนี้ได้ธรรมดาเนี่ยไม่ได้แค่แบบนี้
เอากล้วยความบุญ
ไอ้ควายเหรอโอ้นี่นี่มึงกัน พี่น้องควายควายควายเอ้า
กำลังจะเข้าบ้านเด้อพี่น้อง
ควายลังสีข้าวบ้านไอ้มัวสวนผัก จังว่ากันมือไม้กันละกัน อ๋อ นี่พี่น้องบรรยากาศยังมาแรงกันละกันเอาว่าจะน้อยคนเคยเบาเนาะยามปากเสน่ห์ไปที่นี่ อันนี้เบายามย้ำยามตอนนี้ใส่คนผู้เก่าใส่เก่าเก่า นะครับ นี่ก็ควายกำลังสีเขาคอกกำลังสีเมียบ้านผู้ขาในบรรยากาศยังมาแรงกันละกัน บรรยากาศยังมาแรง
นี่ก็แม่นเลยเขาเขาไล่เสื่องมันอยู่นี่
เอ่ออยู่ใส่เอาเอา ครับมี พี่น้องคอมเมนต์ถามอยู่ในช่องผมว่าสวนผักบ้านพืชโพดตั้งอยู่หม่องไหนครับ พี่น้องลงมาจากวัดพดุงปริยัตินะครับอย่าฟังสายมือเด้อผู้ขาเด้อนะครับสิไปบางกะยอมอย่าฟังสายมือนะครับ
อีกประมาณ เดือนหนึ่งมาเอาข้าวโพดได้วะ
นะครับ เป็นสวนขนาดใหญ่พี่น้องลงมาลงมา ทางความไม่เสียวเราเห็นโนดครับเห็นโนดมีผู้พี่น้องคอมเมนต์อยู่ พวกคอมเมนต์ผมถามมาแล้วว่าอยู่อิสราเอลไปนะ
อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะได้กินแล้ว
กับอีกประมาณเดือนครึ่งเนาะเต็มที่เดือนครึ่งก็จะได้กินข้าวโพดพี่น้อง พี่น้องอยากกมาเด้อมาบ้านพื้โพดหันมาก็อย่ามาแต่ตัวพี่น้องหนึ่ง เอาถุง เอากระสอบสองพี่น้องเอาเงินมานำ นะครับปัจจัยใหญ่คือเงินนี่แหละพวกข้าถือมานำอย่าถือแบ่งพันมาถือแบ่งร้อยแบ่งเศร้าก็ได้มาครับเพิ่นหาท่อนยาก
อยู่ในสวน
นะครับเพิ่นอยู่ในสวน นะครับสวนนี่ตั้งอยู่ นะครับทิศตะวันออกเฉียงใต้ของวัดบ้านพื้โพดวัดประดุงปริยัติกันแล้วกันเด้อพวกข้า
งานเขานำด่างมัน
เอาไถล่ะโอ้พี่น้องโอ้ยมามาไก่กันมึงคุ้ยเสื่องกันแบบที่นี่ นี่อะครับนี่นี่ครับป่าไว้ครับป่าไว้
บอกบอกครับ เอาไว้
ป่าไว้บ้านพ้นขัวกันละกันผู้ขานี่เห็นว่าเบรกหันว่าป่าไว้เบรกจวดเห็นว่าพี่น้องนี่แหละครับ
แล้วเบรกแห้งหลายเด้อหัว
หันเอิ้นป่านี่เบรกลากล้อเลยเลยครับ
โซ่ตัวครับโซ่
เออนะครับนี่หันว่าป่านี่เบรกลากล้อเลยพี่น้อง เอาขอบคุณพี่น้องได้หลายมองได้หลายบอลอันไหนบ่ผมบอกเงาเนี่ยอยู่เด้ ที่แรกว่าสิบ่เบาเด้นี่ ขั้นปากหยาบหยาบพี่น้องนี่คือบรรยากาศ วัวควายย่ำมือแรงควายพี่น้องควายบ้านพื้โพด หมู่ที่สอง ตำบลเมืองทุงเอา <laughs> สวัสดีพวกลอยเห็ดกันละกันพวกแกโอ้ย
สีสว่างนี่ครับ
นะครับผมสีสว่างนะครับผมคนสีสว่าง ผมคนสีสว่างครึ่งกับทุ่งสีเมืองพี่น้อง เอาจะจะรถอ่า โอ้ พี่น้องย้ำนะครับสวนนะครับสวนผักสวนปลูกผักแปลงผักพี่น้องโอ้อันรถแมคโครมาบ่เด้อนี่ แมคโครคันยังแต่ว่า โอ้โอ้รถแมคโอ้โอ้แต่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 โอ้ยโอ้ยเหยียบตีนแต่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 พี่น้องโอ้จะมาหมด จะมาหมดรถแมคโครเหยียบตีนผู้ขา โอ้คันใหญ่แต่ว่า เอาเชิญครับเชิญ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 โอ้จะว่าแมคโครเจ้ารถไถพี่น้องหลายเป็นตานาย นะครับนี่คือบรรยากาศยามมื้อแลง นะครับอยู่ถนน เชื่อมระหว่าง บ้านรือโพดข้ามไปบ้านหนองพะยอมไปบ้านหนองขามก็ได้ผู้ขา บรรยากาศสดๆยามมื้อแลงกันแล้วกัน บัวควายเนี่ยพี่น้องว่าบัวควายกำลังเข้าคอกกันนะกำลังสิเมียบ้าน แต่ว่าแปลกได้พี่น้องเพิ่นคือบ่หนาวนอนนี่เนาะ อันผู้ขาได้อาบน้ำตั้งตั้งแต่บ่ายสอง นะครับอาบไว้เอา นะครับสวนผักพี่น้องสวนผักอีกประมาณเดือนครึ่งก็จะได้กินเด้อข้าวโพด
โอเคโอเค
โอเคอันนี้ปลากล้วยครับปลากล้วยบ้านเพื่อโพดนี่ครับปลากล้วยหรือว่าเสียกล้วยอันเดียวกัน
ผู้ขาบ่เห็นเลย
นะครับเอากล้วยผู้ขายเสียไป <laughs> นะครับอีกประมาณเดือนครึ่งก็จะได้กิน ข้าวโพดผู้ขา ประมาณเดือนครึ่งนะครับเต็มที่ก็สองเดือน
กล้วยอะนะ
นะครับเอา ขอบคุณพี่น้องกันละกันขอบคุณพี่น้องขอบคุณที่ติดตามทางช่องกันละกันเด้อผู้ขาช่องสมชาย
เขาบอกเขาปลาคน ว่าเขาปลากล้วย
หลักสนามเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องอู้ยก็มาเมืองหลายคักพี่น้องเลย
กล้วยบ้านฝึกโพดกำลังเข้าคอก
แล้วพี่น้องคุณเมื่อนี่ ไปไกลไปไกลเพิ่นก็ฮู้จักเจ้าแท้ลังเที่ยเพิ่นเอิ้นถามเฮาจะว่านะครับ ที่ละคนสาธารณะพี่น้องเอา ขอบคุณหลายๆหม่องหลายๆบ้องกันละกันผู้ข่า อ่า บรรยากาศน้ำมือแรงกันละกันเนาะเอออ่าขอบคุณแล้วขอบคุณสวัสดีครับผม